โอ้โห รถของ สถานีตำรวจพิเศษ อำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งอยู่ที่โรงเรียนเมืองเชลียง เป็นขบวนเชิญถ้วยถ้วยรางวัลกิตติมศักดิ์ ซึ่งเดินทางมาจากต่างชาติทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศนะคะ สิบเอ็ด ประเทศและกองเชียร์ของเราก็เช่นกันกองเชียร์นั้นเป็นกองเชียร์กิตติมศักดิ์ด้วยนะคะในขบวนนี้อายุรวมกันนับพันปีนะคะ ประตู ประตู มาเป็นนางสาวดีกว่านางสาวดีกว่าเด็กหญิงไม่ได้นะคะ นางสาวรุ่งนภาสังจันทร์ นางสาวมาลัยพิกาลสุข ที่ตีกลองเด็กชายวิจิตร ดาวเศษ เด็กชายประภาไทย เด็กชาย ชานิตเวียงโจ เด็กชายรัตศักดิ์มิ่งราช เด็กชายแซมเด็กชาย เด็กชายเดชา ผู้ถือป้ายนางสาวประนามฉายกี่ นายชลิตฉายกี่นะคะโรงเรียนเมืองเชลียงของเรา ผู้ถือธงเด็กชายวิทูลเขียวชะอุ่ม ผู้ถือถ้วยรางวัลนะคะ ประเทศลาวดรประนามสกุล ประเทศ ติมา นางสาวสกุณา ประเทศมาเลเซีย คุณครูกบนะคะ อินโดนีเซีย คือฟิต นะคะ เมียนมาคุณจ๋า ประเทศไทยคุณอ้ายนะคะ อินโดนีเซีย นะคะฟิลิปปินส์ครูบุ๋ม เวียดนามครูแตน ดูกันประเทศไทยค่ะ ปรบมือให้เชียร์ลีดเดอร์ด้วยเด็กหญิงอังเด็กหญิงนวลเด็กหญิงกั๊บเด็กหญิง ปุ๋ยนะคะเด็กชายอั๋นเด็กชาย นุ่นเด็กชาย ดาวเด็กชายเก่งค่ะ แต่น้ำหนักรวมกันนับ สองพัน กิโลกรัม เป็นยังไงคะคทากรอายไหม กันยายนนี้ก็จะ เดือนกันยายนนี้ก็จะ ขอลาจากเวทีนี้ไปนะคะเนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการ ปรบมืออีกครั้งค่ะนักเรียนปรบมืออีกครั้งนะคะ คณะครูอาจารย์ของเราให้ความสำคัญกับงานกีฬาสีและอยากให้มีสีสันในงาน นะคะ เราจะได้เกิดความประทับใจ นะคะว่าคณะครูอาจารย์ของเราได้ร่วม เดินขบวนกองเชียร์ ถ้วยรางวัลมาให้พวกเรานะคะในวันนี้ อาเชียร์ขึ้นมาข้างหน้านี้ค่ะเชียร์ขึ้นมา ถ้วยเอาถ้วยมามอบให้ท่านประธานค่ะ เอาเอาถ้วยรางวัลมอบให้ท่านประธานก่อนนะคะ มาแล้วขอเสียงปรบมือ ขบวนถ้วยรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นแล้วยังแต่ละประเทศวันนี้ของจริงวันนี้ของจริง จากสิบเอ็ดชาติเลยนะคะสิบเอ็ดชาติ ทุกสีเตรียมนะคะทุกสีเตรียม เมียนมาไทยนะคะประเทศไทยเมื่อกี้ครูกบกับครูอะไรไปอย่างอา กัมพูชากัมพูชา สิงคโปร์มาเลเซีย จำกันไม่ได้เลยเขาใหญ่ชุดนี้ซื้อจากเวียดนามค่ะ หมาดๆเลยค่ะ เวียดนามเวียดนาม ขอบคุณ
พร้อม สามสี่มาร์ทเมืองเฉลียงพร้อม สามสี่หนึ่งสองสาม
ร้องช่วยกันร้อง เมืองเฉลียงโรงเรียนเพียรศึกษา เมืองเฉลียงเป็นสง่ากว่าใคร อื่น เมืองเฉลียงแห่งความหลังอันยั่งยืน เมืองเฉลียงร่มรื่นคราได้เย็น เราเมืองเฉลียงอยู่พร้อมเพรียงกันทั่วหน้า ชื่นใจ ถ้าสามัคคีมีเหตุผล เราร่วมเรียนเพียรนึกฝึกฝนตน อยู่อย่างคนอนาคตสดใสงามเมืองเฉลียงชื่อเสียงกังวานเด่น แหล่งบันเพ็ญวิทยาหน้าเกรงขามมีความรู้ชูเชิดเทิดเขตคามประกาศนามมัธยมสมบูรณ์เอ่ยเมืองเฉลียงชื่อเสียงกังวาน มีความรู้ชูเชิดเทิดเขตคามประกาศนามมัธยมสมบูรณ์เอ่ย
รั่ว
รู้ ว่า
ดีดเก็บมือ เคารพท่านประธานสามสี่
ปรบมือ หลีดกิติมศักดิ์นะเนี่ย ซ้อมมาเป็นเวลานานมากสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ คุณครูติ๋มมาอยู่ข้างหน้าบังเขา บังคุณนุ่นมิดเลย
นะเดี๋ยวมองกล้องแรกก่อน นับดินับ ครับ ตามสบาย นับด้วยกล้องไหนจะถ่ายนับด้วย
ยิ้มไปตลอดเลยพอ เธอยิ้มไปตลอดใช่ไหม
สีเหลืองพร้อมไหมคะ สีเหลืองพร้อมไหมคะ
มองกล้องนี้ครับ